ทุกคน คือนอนสบายมากดูแต่มีโซฟาให้นั่งเล่นด้วยนะ โอ้ยดูทุกคนนอนนี่เฮ้ยดูนอนสิคือนอนดูทีวีสบายมากในโรงแรม The Raise แต่ทุกคนขอบอกนะฮะชอบมากคือวางของดูสิ วางของสับไพเหมือนบ้านตัวเองเลยรู้มองไปข้างนอกก็เป็นวิวเห็นภูเขาลดหลั่นกันไปเนี่ยฮะทุกคนนอนสบายมากอุ่นมากแล้วก็เสียบคีย์การ์ดปั๊บแอร์ทำงานเย็นฉ่ำอย่างกับเซเว่นเลยทุกคนออกจะหนาวด้วยซ้ำทุกคนโอ้ยแต่ผ้าห่มทำให้อุ่นคนเราก็แปลกเนาะอยากจะอยู่เย็นสบายแต่ก็เอาผ้าห่มมาห่มให้อุ่นๆไม่นั้นก็จะหนาวมันไม่พอดีสักอย่างใช่ไหมแต่ที่นี่ทุกคนชอบมากเลยทุกคนแบบดูสิ ไม่อยากจะบอกทุกมุมทุกที่นั่งทุกที่นอนทุกที่นั่งทำงานนะฮะทำหลักสูตรเลิศมากเลยทุกคนเนี่ยนอนดูทีวีสบายมากเลย นอน เนี่ยดูสิ นอนดูสารคดีสัตว์โลกสบายอ่ะมันพอดีอ่ะทุกคนนึกถึงตอนเราไปรีสอร์ทคลองสวนพลูนะห้องเล็กกว่านี้อีกแต่ห้องเลิศเป็นบรรยากาศแบบรีสอร์ทเป็นหลังๆห้องๆนะแล้วก็เป็นอะไรที่น่าไปทุกคนต้องไปนะรีสอร์ทคลองสวนพลูแต่ถ้าเป็นโรงแรมระดับแบบบูติกเกรด A พรีเมียมหรูแบบเนี้ยแนะนำให้มาที่ The Raise จ้าเราชอบอะเราชอบบอกตรงแล้วเราชอบมากใครมาแถวสงขลานครินทร์เขาคอหงแถวเซ็นทรัลเฟสติวัลตรงนี้จะมีตลาดกรีนเวย์บขสนะฮะจริงๆมันก็มีแบบแนวโฮสเทลก็มีนะตรงนั้นเห็นวับวับคือเหมือนกับเป็นไฮบริดใช่ป่ะเป็นไฮบริดโฮสเทลแอนด์คาเฟ่แต่เป็นแนวแบบเล็กๆเป็นแนวแบบ bunk bed เป็นแนวแบบเมืองนอกอ่ะที่พักกันหลายคนก็มีแล้วก็ห้องรวมก็มีนะห้องเดี่ยวก็มีแต่ถ้าเป็นโรงแรมระดับแบบสูง เจ็ดแปด ชั้นเห็นเขาเห็นวิวแล้วก็อยู่บนแบบอยู่เหนืออากาศอย่างเงี้ยชอบจังเลยทุกคนดูสิ อ้ายตายละ เนี่ยทุกคน เลิศมากเลยนอนเย็นสบายเนี่ยไม่อยากลุกไปไหนเลยทุกคน ตู้เสื้อผ้าก็ใหญ่โตห้องน้ำก็เลิศหรูแล้วก็มีหิ้งมีอะไรนั่งเฮ้ยเราชอบตรงนี้ เห็นไหมสวยอะดูมีราคา นะฮะข้างนอกก็เปิดแหวกม่านออกไปก็จะเห็นบรรยากาศข้างนอก คนมาพักเยอะมากนะโรงแรมนี้อาหารเช้าก็เลิศมากเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้ได้กินอาหารเช้าอีกช่วงเวลาที่มีความสุขอย่างนึงกินอาหารเช้ากินน้ำส้ม น้ำส้มหวานน้ำส้มหวานหวานโอ้แต่น้ำส้มหวานเกินไปไหม บางคนชอบหวานก็จะสมใจมีปลาท่องโกด้วยมีข้าวเหนียวแบบภาคใต้มีกระต้มข้าวต้มเอ่อข้าวต้มใบกระเพาะ นะฮะแบบสามเหลี่ยมอะนะฮะแล้วก็มีขนมปังขนมอะไรมีไข่ดาวมีแฮมอย่างเงี้ยไส้กรอก แล้วก็มีแกงใต้ด้วยรสชาติอร่อยมากขอบอกอุ้ยไม่พูดมากแล้ว เย็นสบายอื้อหือดูสิทุกคน อืมอย่าหาว่าอย่างงู้นอย่างนี้นะจ๊ะ เอาอะไรมาฝากก็เพราะว่าอะไรรู้ไหมช่องนี้เป็นช่องของพวกเราไงทุกคน แอร์เย็นสบายยังกับอยู่ในเซเว่นเลยค่ะ นะฮะทุกคนมีทีวีดูเห็นไหม เลิศมากชอบมาก แถวนี้ไปไม่ไกลนั่งสองแถวรอบเมืองเลยค่ะสิบห้าบาท ไปกิมหยง ไปหาดใหญ่ในไปไหว้พระที่วัดหาดใหญ่ในที่ใหญ่เอ่อพระนอนที่ใหญ่สุดอันดับสองของประเทศ แล้วก็อันดับสามของประเทศ แล้วก็ไปสวนสาธารณะก็ไม่ไกลตรงสามแยกคอหงก็จะมีของกินของเกิงหน้าค่ายก็จะมีขนมจีนของกัวเปียกก็อร่อยนะ เออแต่หน้าสวนก็จะมีร้านเต้าคั่วผักบุ้งไต่ราว ขนมจีนอร่อยที่สุดแห่งหนึ่งเหมือนกันนะฮะอยากแนะนำมากๆเลยทุกคน เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ มาที่นี่บางคนไม่รู้ไงว่าจะพักที่ไหนอยู่ที่ไหนกินที่ไหนถามได้นะครับทุกคน โอ้ยชอบ มีความสุขที่สุดทำไมเกิดมามีความสุขอย่างนี้ เจอแต่สิ่งที่ดีๆนะเห็นไหมอะไรดีเราต้องบอกต่อบอกว่าช่องของเราเนี่ยไม่ใช่ช่องแบบว่าโอ้ยมีคนติดตามเป็นแสน แต่ก็แต่ละคนมีคุณค่าเพิ่มติดตามกันไปจากพันเริ่มนี้เริ่มจะเข้าสู่ สองพัน กว่าแล้วทุกคน นะฮะมีเพื่อนต่างชาติเข้ามาติดตามด้วยนะวันก่อนเจอที่ข้าวสารคนหนึ่งเป็นชาวไนจีเรีย เป็นชาวญี่ปุ่นก็มีแล้ว เกาหลีก็มีแล้ววันก่อนเป็นรัสเซียมาที่ตรังก็พาเมียมาเที่ยวก็ไปเอ่อเกาะลิบงอ่ะ นะฮะเกาะลิบงจากตรังเขาก็ได้รู้จักก็มีขอลงขอไลน์ขอเนี่ยฮะให้เข้าไปติดตามช่องของพวกเรา สักวันหนึ่งช่องของพวกเราก็จะประสบความสำเร็จมากขึ้น ฝากติดตามฝากเม้นต์มาได้นะครับ แต่เม้นต์ด่าไม่เอานะจ๊ะ เราไม่เอา toxic ค่ะ บอกต่อสิ่งดีๆให้กันค่ะนี่ข่าวชูวิทย์มาแฉเรื่องอะไรก็ไม่รู้นะฮะทุกคน โพสต์ก่อนเนาะ คิดถึงทุกคนนะ ถึงแม้เราจะอาจยังไม่รู้จักกันอย่างเอ่อทั่วถึงอะนะฮะ แต่ขอบคุณที่ติดตาม ถือว่าเป็นช่องของพวกเราที่เข้ามาดูมาส่องได้นะฮะ